ได้
ได้ไหม ปั่น
มุบฟิบมุบบิบ
อย่างนั้นแหละค่อยๆค่อยๆไม่ต้องใช้ข้างหน้าลูกปั่นใช้ขาปั่นจักรยานอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
อุ๊ย
ใช่ปั่นออกแรงปั่น โอเค <laughs> ค่อยๆค่อยๆได้แล้ว
ค่อยๆเหยียบลงไปลูกค่อยๆเหยียบ
เหยียบลงไป ใช่เหยียบข้างนี้หัดเหยียบข้างนี้
เก่งมากข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
มาเหยียบข้างนี้ดิเหยียบข้างนู้นแล้วเหยียบข้างนี้
เอ๊ะเสียงอะไร
เห็นไหม
นก ไปไหน
น้องไป
นกไปกูก็มาเร็วมา
เอ๊ะเอ๊ะแป
ปีนปีน
บีบีน้องไปน้องไป น้องไปน้องไป โอเค
นกไปแล้ว กลายเป็นจูงไปซะแล้ว เอายังไง ขึ้นขึ้นสิขึ้นโอเค เอาขาถีบ <laughs> ไม่ใช่
มึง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 
บึมบึมเอาขาถีบโอ้ยชนชนชน จะไปไหนอะลูกเข็นวนอยู่เนี่ย เอาไปไหม
ไป
เอาไปก็ค่อยๆเข็นอะยังถีบไม่ได้ก็ลากมันไป ดูแล้วจะลำบากไปไหมลูก
เอา
จักรยานนอนแล้ว
นอน
นอนจักรยานนอน
น้อง
เอาไหม
น้อง แดง
เอาอะไร
ไป หน้า ไป
ไป
หน้าไป
เดี๋ยวมันจะพังลูก
พัง